รู้จักเชื้อ mycoplasma ไหมคะ วันนี้หมอจะพูดให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อ mycoplasma ซึ่งก่อนหน้านี้มีการระบาดอยู่ระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ พอดีเจอคนไข้ที่เป็น mycoplasma ตัวนี้พอดีก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเชื้อยังไงนะคะ เจ้า mycoplasma เนี่ยมันเป็นแบคทีเรียนะคะ แล้วมันไม่มี cell wall ค่ะ พอมันไม่มี cell wall นะคะ ยาฆ่าเชื้อกลุ่มพวกเพนิซิลลินหรืออะม็อกซิซิลลินที่เราชอบกินกันน่ะฆ่ามันไม่ได้นะคะ แต่จะใช้อะไรฆ่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันอีกทีนึงนะคะ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะคะ มันก่อให้เกิดโรคในคนในระบบทางเดินหายใจนะคะ ทั้งส่วนบนส่วนล่าง ส่วนล่างก็ทำให้เป็นปอดอักเสบนะคะ ซึ่งเขามีชื่อเฉพาะเขาเรียกว่า atypical pneumonia หรือว่า walking pneumonia คือคนไข้จะดูดีมากเลยเดินมาได้เหมือนไม่มีหอบเหนื่อยอะไรอะ่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นปอดอักเสบเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวมีมีรูปปอดอักเสบให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นของคนไข้ที่เป็น mycoplasma นะคะ เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขานะคะ สามารถพบได้ทุกวัยเลยนะคะ เมื่อติดเชื้อปุ๊บเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายหวัดนะคะ มีไอรุนแรงนะคะ เกิดได้ทั้งหลอดลมอักเสบปอดอักเสบอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็เกิดภาวะอย่างอื่นอีกแทรกซ้อนที่เรียกว่ากล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ หรือสมองอักเสบก็ได้นะคะ เกิดข้ออักเสบก็ได้อีกค่ะ อาการทางผิวหนังก็มีผื่นได้อีกนะคะ แล้วก็มีพวกเยื่อบุต่างๆอักเสบได้ด้วยนะคะ เจ้า mycoplasma pneumoniae เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้มันมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจนะคะ ติดต่อทางละอองฝอยไอจามใส่กันนะคะ มันติดต่อกันง่ายมากเลย ติดต่อจากคนไปสู่คนนะคะ ระยะฟักตัวเขาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ บางรายก็หายได้เองนะคะ แต่ว่าในบางรายเนี่ยก่อให้เกิดโรคที่รุนแรงเลยนะคะ ต้องแอดมิดในโรงพยาบาลเลย เนื่องจากเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ นอกจากนี้ก็เกิดโรคระบบประสาทนะคะ ระบบเลือด ผิวหนัง ไตข้อ แล้วก็หัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้นะคะ คือเอ็กซเรย์ปอดเขาก็มีลักษณะเฉพาะของเขานะคะ ก็จริงๆปกติเขาจะชอบมีการติดเชื้อเขาเรียก peribronchial infiltration คือมีการอักเสบเกาะรอบๆหลอดลมเล็กๆในปอด แต่ว่าหมอเคยเจอแบบเด็กโตอ่ะมักจะเป็นเยอะนะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็นปื้นเลยปอดเป็นปื้นเลย แล้วก็มีน้ำในปอดด้วยนะคะ อาการหลักๆเลยหนึ่งเลยไอจามมีน้ำมูกนะคะสองมีไข้สูงได้ถึงสามสิบแปดองศานะคะ แล้วก็มีปวดหัวปวดตัวได้เหมือนไข้หวัดใหญ่เลย มีเจ็บคอ มีคออักเสบได้ด้วยค่ะ ถ้ามันลงปอดแล้วเด็กจะมีการหายใจเร็ว มีอาการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกได้นะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เกิดภาวะหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบติดเชื้อ อย่างที่หมอบอกเรียกว่า atypical pneumonia นะคะ หรือว่า walking pneumonia ก็ได้ เพราะว่าบางคนแบบอาการดีมากเดินมาโรงพยาบาลแต่ฟิล์มเนี่ยเปลอะเลยนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ แล้วก็สมองอักเสบนะคะ ถ้าไข้สูงมากก็ชักได้นะคะ การวินิจฉัยของเขาว่าเมื่อก่อนก็ยากหน่อยต้องรอตรวจแอนติบอดีอยู่หลายวัน แต่ว่าณปัจจุบันนี้เราสามารถตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ สองชั่วโมงทราบผลเลย เราสามารถให้ยาได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ การรักษาน่ะไม่ยากเลยใช้ยากลุ่มแมคโครไลด์ที่เรียกว่ากลุ่มอะซิโทไมซินนะคะ ก็หรือว่าถ้ามันดื้อเริ่มดื้อยาอะซิโทไมซินแล้วก็ใช้ไปกลุ่มพวกลีโวฟลอกซาซินนะคะ ก็ส่วนมากหรือว่าใช้ด็อกซิไซคลินก็ได้นะคะ แล้วก็คลาริโทไมซินก็ได้ค่ะ การรักษาไม่ยากนะคะ ขอให้มาเร็วๆอะค่ะ ส่วนมากก็จะหายเป็นปกติได้นะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะรู้จักเจ้า mycoplasma นี่ดีขึ้นนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เอ็กซเรย์ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดหัวใจ กดเม้น กดแชร์ กด save ไว้ได้นะคะ แล้วก็หมอมี คิว อาร์ Code ทำบุญให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราจะพูดเรื่องอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ